สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ penpisutstory นะคะ วันนี้นะคะทรายก็อยากจะมาคุยกับทุกคนนะคะ ชิวๆพับผ้าไปด้วยนะคะ แชร์นะคะ หัวข้อว่าวิธีขี้เหนียววิธีไหนเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยเสียเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาถึงนิสัยขี้เหนียวที่ทรายสังเกตแล้วว่าทรายทำเนี่ยแล้วก็แบบ ทำให้ทรายเสียเงินเยอะมากขึ้นนะคะ ก็คือ ข้อหนึ่งนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างนะคะ ที่ซื้อราคาถูกเกินไปค่ะทุกคน เช่นพวกอุปกรณ์การอัดคลิปของทรายเนี่ยทรายจะซื้อถูกๆ ก็คือไม่อยากลงทุนเยอะ ไม่อยากจะคือ <laughs> ไม่อยากจะขาดทุนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ซื้อถูกๆ เช่นซื้อไมค์ซื้อขาตั้งกล้องที่ถูกเกินไปอย่างเงี้ยก็ต้องไปซื้อใหม่อยู่ดีนะคะ เพราะว่า ของที่เราซื้อมามันใช้แล้วมันไม่โอเคค่ะทุกคน แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ขาตั้งกล้องคือแบบขาแบบไม่แข็งแรงมาก แล้ว กล้องตกลงไปค่ะทุกคน คือหน้าจอ LCD แตกนะคะ ดีที่ข้างนอกไม่แตก ซ่อมไปเสีย 5,000 นะคะทุกคน <laughs> ไม่คุ้มเลย <laughs> ก็ให้คำนึงนะคะ ถ้าเราเป็นของที่เราใช้บ่อยๆนะคะทุกคน แล้วเราได้ใช้ประจำนะคะ ก็ลงทุนหน่อยให้เป็นของที่มีคุณภาพนะคะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะคะ ข้อ2ค่ะ การทำงาน DIY บางอย่าง ทุกคนค่ะ การทำงาน DIY เนี่ย ของบางอย่างถ้าเราไม่มีทักษะนะคะทุกคน <laughs> ทรายคิดว่าเราควรจะจ้างคนอื่นทำดีกว่านะคะ เพราะของบางอย่างเนี้ย ใช้ทักษะแล้วก็เสียเวลาแล้วเราต้องซื้ออุปกรณ์อะไรทำอีกนะคะ ดังนั้นก็ให้ดูนะคะ อย่างเช่นทาสีบ้านเราทาได้ใช่ไหมคะ เราก็ทาเอง แต่ถ้าอย่างเป็นซ่อมห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่เก่งหรือว่าซ่อมไฟอะไรเงี้ยเราไม่มีทักษะทรายก็คิดว่าจ้างคนอื่นดีกว่า เราจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ปลอดภัยนะคะทุกคน <laughs> แล้วอย่างบางอย่างเงี้ยทรายชอบอบขนมปังอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนโอ้โหใช้เวลานานมาก ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรมาทำอีกเงี้ยเสียเงินนะคะ ทุกคนดังนั้นก็ซื้อกินดีกว่า โดยเฉพาะแบบครอบครัวที่เล็กๆนะคะทรายคิดว่าซื้อกินจะถูกกว่านะคะ ประหยัดไฟด้วยเนาะหรือว่าบางคนอยากทำสบู่ออร์แกนิก แฟบออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทรายคิดว่าซื้อถูกกว่านะคะ ทุกคนแล้วก็ <laughs> ประหยัดเวลาประหยัดแรงด้วยนะคะ ทุกคน ข้อ3นะคะก็คือเราเนี่ยพยายามประหยัดมากเกินไปจนเราไม่ลงทุนอะไรที่ทำให้เกิดประโยชน์กับเราอะค่ะทุกคน อย่างเช่นถ้าเราอยากจะเก่งอะไรสักอย่างโอ้ยฉันอยากจะเก่งอะแต่ฉันไม่ลงทุนอะไรเลย ไม่ไปซื้ออะไรมาฝึกเลยอะไรเงี้ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเก่งหรือว่าก้าวหน้าได้เลย หรือว่าบางคนอาจจะต้องเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว ไม่ลงทุนที่จะเรียนเงี้ยเราก็จะไม่ก้าวหน้าเราก็จะไม่ได้มีรายได้เพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเราจะต้องเสียเงินเรียนเราก็พยายามเก็บเงินนะคะ ถ้าเราได้เรียนแล้วเนี่ยเราก็อาจจะได้กำไรตรงนั้นคืนมานะคะ หรือว่าถ้าใครอยากเก่งเรื่องลงทุนแล้วไม่อ่านหนังสือเรื่องลงทุนเรื่องการเงินเลย เราก็จะลงทุนไม่เป็นนะคะทุกคนแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรคืนมาชีวิตเราก็จะไม่ก้าวหน้าไป ตรงไหนเลยนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเป็นบางอย่างที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดผลประโยชน์หรือว่าผลที่ดีกับชีวิตของเรา มันก็น่าลงทุนนะคะทุกคนแต่เราก็ไม่ต้องแบบจ่ายอะไรเยอะแพงขนาดนั้นนะคะใช่เนี่ยส่วนใหญ่จะลงทุนพวกหนังสือนะคะว่าไม่ได้แพงมากเนาะแล้วก็ การอ่านหนังสือค่ะทุกคนบางทีบางคนอาจจะเห็นว่าโอ๊ยการอ่านหนังสือเป็นเรื่องของคนเนิร์ดคนที่แบบ คนบ้าๆบอๆอะไรเงี้ยนะ <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะทุกคนบางทีการอ่านหนังสือเนี่ยถ้าเราอ่านหนังสือที่เหมาะกับเรา การอ่านหนังสือเล่มนั้นเนี่ยอาจจะเปิดโลกกว้างให้เราหรือจุดประกายไอเดียอะไรบางอย่างให้เราเลยนะคะอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยทรายเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบมากแล้วก็คิดอะไรไม่ค่อยจะตามความเป็นจริงเท่าไหร่แล้วก็คิดว่า โอ๊ยฉันเนี่ยโดนคนเดียวในโลกนี้ไม่มีใครเจออะไรที่หนักเท่าฉันแล้วโดนตลอดเลยชีวิตโอ๊ยชีวิตมันแย่ทุกคนคือมองโลกในแง่ร้ายมากแต่พอได้มาอ่านหนังสือพวก เหมือนกับจิตวิทยาหรือว่าการพัฒนาตัวเองนะคะก็ทำให้ แนวความคิดของทรายเนี่ยเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะก็คือมองโลกในความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็เวลาที่เราเจออุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนจะต้องเจอนะคะแค่ว่าเราเนี่ยรู้ไหมว่าเราจะหาวิธียังไงในการแก้ปัญหาที่เรากำลังเจอค่ะเราเสียใจได้เราผิดหวังได้นะคะทุกคนแต่ว่าเราจะต้องมาหาวิธีค่ะในการที่เราจะแก้ปัญหาและเพื่อที่เราจะก้าวต่อไปเพื่อที่เราจะเติบโตนะคะทุกคนข้อต่อไปนะคะไม่ลงทุนกับสุขภาพของตัวเองเลยค่ะทุกคนกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์กินอาหารสำเร็จรูปตลอดเลยหรือว่าไม่ออกกำลังกายเลยไม่สนใจไม่ดื่มน้ำให้เพียงพอหรือว่าไม่ทานผลไม้หรือว่าของทานเล่นที่มีประโยชน์กับร่างกายเลยร่างกายนะคะทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีหรือว่าเราเป็นโรคอะไรนานๆเนี่ยก็จะทำให้จิตใจของเรามันห่อเหี่ยวไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็การที่เราจะทำอะไรที่เราอยากทำเป็นไปได้ยากมากขึ้นนะคะจะเป็นอุปสรรคในการที่เราอยากจะทำอะไรที่เราอยากทำด้วยนะคะทุกคนแล้วอย่างนึง การที่เราใช้เงินในการซื้ออาหารหรือว่าบำรุงสุขภาพเนี่ยอาจจะถูกกว่าที่เราใช้เงินไปรักษาในโรงพยาบาลก็ได้นะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยก็หันมาใส่ใจสุขภาพทานอาหารให้ดีนะคะมีประโยชน์อาจจะไม่ใช่อาหารราคาแพงนะคะแต่ว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่แล้วก็สัดส่วนพอเหมาะกับร่างกายของเรานะคะก็จะเกิดประโยชน์มากขึ้นอย่างเช่นถ้าน้ำอัดลมหรือว่าชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือทานได้นะคะนานๆทานทีหรือว่าไม่ต้องทานทุกวันนะคะทุกคนราคาไม่ถูกนะคะเราอาจจะลดของพวกนี้ไปซื้อผลไม้อะไรที่สดชื่นโอ้ยผลไม้ทุกคนรถเข็นราคา แบบ20 บาทอะไรเงี้ยโอ้โหมีประโยชน์นะคะดังนั้นก็ <laughs> ให้พยายามลงทุนกับตัวเองเรื่องสุขภาพให้มากๆนะคะการที่เราทานอาหารที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้เป็นเรื่องเบสิกนะคะทุกคนทำได้ง่ายมากค่ะข้อต่อไปนะคะใช้เวลามากไปในการที่เราพยายามจะประหยัดเงินอย่างเช่นบางคนก็ไปหานะคะตัดคูปองหรือว่าบางคนก็ไปหาสมัครเป็นสมาชิกเพื่อจะได้ลด 20% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ถ้าบางอย่างคุ้มก็ทำนะคะทุกคนแต่ถ้าบางอย่างไม่คุ้มเราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำนะคะเพราะว่าเวลาของเราเนี่ยมีค่ามากกว่าที่เราจะเอาไปนั่งหาคูปองอะไรต่างๆนะคะทุกคนหรือบางทีเราขับรถไปช็อปหลายๆที่นะคะเพราะว่าของบางที่ก็ที่นี้ถูกกว่าอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เราเปลืองน้ำมันนะคะเราอยากประหยัดค่าของแต่ว่าเราก็เปลืองค่าน้ำมันแล้วก็เวลาในการขับรถของเราไปแทนนะคะโดยเฉพาะที่เมืองไทยก็รถติดนะคะทุกคนถ้าจะช็อปอะไรก็ไปที่เดียวซื้อให้ครบเลยนะคะราคาต่างกัน 2-3 บาทไม่เป็นไรนะคะทุกคนข้อ6นะคะเราซื้อของที่เราไม่จำเป็นค่ะเพื่อที่เราอยากจะประหยัดเงินอย่างเช่นเวลาเราเห็นว่าซื้อ2แถม1หรือว่าซื้อ2จ่าย1หรือว่าซื้อของเป็นแพ็คนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวหรือว่าเราอยู่2คนอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวไม่ได้เยอะเราก็ซื้อเฉพาะที่เราจะได้ทานได้ใช้นะคะเพราะว่าถ้าของที่เหลือมาเราก็เสียทรัพยากรไปใช่ไหมคะเราซื้อของพวกนี้ไปเราก็เสียเงินนะคะทุกคนโดยที่เราไม่ได้ใช้นะคะดังนั้นก็ให้ระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะแล้วของที่เป็นโหลค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเราครอบครัวเราไม่ได้ทานเยอะหรือว่ามีแค่ไม่กี่คนเนี่ยสายคิดว่าไม่ควรจะซื้อนะคะเพราะว่า เราก็ต้องจ่ายของไปตั้ง1โหลค่ะทุกคนแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วบางทีของอาจจะหมดอายุก่อนเราได้ใช้งานนะคะทุกคนข้อ7นะคะชอบของฟรีที่คนอื่นให้มาแจกมารับทุกอย่างนะคะดีนะคะที่เราจะรับของฟรีแล้วก็ใช้ของต่อจากคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรารับมามากเกินไปค่ะทุกคนเราเนี่ยจะต้องมาเสียเวลานะคะในการที่เราจะจัดเก็บของแยกของแล้วบางทีเราจะต้องนำของไปบริจาคอันนี้ใส่เป็นต้นนะคะคือเสียเวลามากในการที่รับทุกอย่างมานะคะแล้วก็อย่างหนึ่งเราก็จะเสียเปลืองพื้นที่ในการที่เราจะเก็บของเปลืองค่าน้ำมันรถในการขับรถไปบริจาคของหรือว่านำของไปทิ้งนะคะทุกคน นอกจากนี้นะคะก็จะมีพวกแบบว่าที่เราเก็บของทุกอย่างเผื่อว่าได้ใช้แล้วจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้อะทุกคนเราก็ต้องเสียเงินในการที่เราจะเก็บของนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่แบบบ้านของเยอะๆเก็บเยอะๆทุกคนระวังให้ดีนะคะเพราะว่าเราต้องอาจจะต้องไปเสียเงินจ้างคนอื่นมาทำความสะอาดหรือคนอื่นมาช่วยเก็บของในอนาคตนะคะทุกคนข้อ9นะคะจัดงบการเงินที่เคร่งครัดเกินไปไม่เหลือพื้นที่ให้เราได้มีความสุขกับชีวิตเลยนะคะการที่เราอยากจะประหยัดค่ะทุกคนเราประหยัดได้นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะกดดันตัวเองมากเกินไปเราควรจะหาช่องว่างที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขบ้างนะคะอย่างเช่นการจัดงบเนี่ยเราก็อาจจะมีงบส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะออกไปทำอะไรที่เราชอบได้เดือนละ กี่ครั้งอาทิตย์ละครั้งอะไรก็ว่าไปนะคะจะได้ทำให้การเก็บเงินของเราเนี่ยเป็นไปได้นะคะแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องกดดันเครียดเกินไปและชีวิตของเราเนี่ยจะได้มีจอยมีความสุขไปด้วยนะคะทุกคน ข้อ10นะคะการซื้อของมือสองค่ะทุกคนแต่รู้ว่าการซื้อของมือสองเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกใช่ไหมคะแต่ระวังนะคะถ้าใครไปก็ระวังอย่าลืมที่จะเปรียบเทียบราคาอะไรต่างๆด้วยนะคะเพราะบางทีร้านของมือสองก็อาจจะแพงกว่าของมือหนึ่งก็ได้นะคะแล้วเวลาที่เราไปร้านของมือสองเนี่ยให้เราคิดดีๆนะคะเราควรจะรู้ค่ะทุกคนว่าเราอยากจะได้อะไรอยากจะซื้ออะไรบ้างเพราะว่าการซื้อของมือสองเนี่ยถึงแม้ว่าจะถูกใช่ไหมคะแต่เราซื้อของที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้อ่ะก็ทำให้เราเสียเงินไปอีกนะคะทุกคนหรือว่าซื้อของมากองไว้ที่บ้านเนี่ยคือทรายก็เป็นประจำนะคะเห็นว่ามันถูกฉันก็ซื้อมาแต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องใช้อ่ะนะคะแล้วก็ต้องแบบ เราก็ต้องเสียดายเงินแล้วก็ต้องเอาของไปบริจาคอีกแล้วก็พยายามทิ้งของพวกนั้นอีกอะไรเงี้ยมันเสียเวลานะคะทุกคนแล้วก็เสียเวลาไปคิดถึงของพวกนี้ด้วยค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่ทรายแชร์วิธีที่ทรายประหยัดแต่ทำให้ทรายเสียเงินเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ได้มาคุยกับทุกคนชิวๆพับผ้าไปด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบสไตล์นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนหวังว่าข้อเหล่านี้จะเป็นข้อเตือนใจแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย